สอนหาเงินออนไลน์นะครับ หาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ จากแอปเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ ถ้าคุณต้องการหาเงินฟรี หาเงินออนไลน์ หารายได้เสริมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินจากแอปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินออนไลน์ จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมสะสมคะแนนนะครับนำคะแนนที่เราได้รับมานั้นมาแลกเป็นเงินสดเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ค่อยโอนเงินอีกทีหนึ่งเข้าบัญชีของธนาคารนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ผ่าน App Store นะครับ เอ้ยผ่าน Google Play Store ตรงนี้เลยทุกคนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ให้เราพิมพ์ตามผมเลยนะครับ ซึ่งชื่อแอปนี้นะครับมีชื่อว่า Starcoin นะครับจากค่ายของ Starsoft Incorporated นะครับสำหรับแอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในส่วนของการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะทำการถอนเงินด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้รับทราบว่าแอปนี้สามารถที่จะถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับ เมื่อเราเปิดแอปนี้มาสำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดแอปนี้มานะครับ ก็มันจะเด้งให้เราล็อกอินก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เจอในส่วนเมนูล็อกอินเราก็กดที่การเชิญก็ได้นะครับ หรือจะกดที่ตรงไหนก็ได้นะครับ มันจะขึ้นให้เราล็อกอินก่อนนะครับผมนะ ซึ่งการล็อกอินนั้นก็จะใช้บัญชีของ Gmail ในการล็อกอินในครั้งนั้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีให้เราใส่รหัสโค้ดนะครับภายในระยะเวลา สาม วันด้วยกัน ซึ่งโค้ดนั้นเอาจากไหนเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซึ่งพอคุณใส่โค้ดไปแล้วนะครับ คุณก็จะได้ในส่วนของเหรียญหรือคะแนนนั่นเองนะครับ คะแนนที่คุณได้รับมานั้นก็จะถูกสะสมอยู่ตรงนี้ แล้วก็คุณสามารถดูว่าคะแนนที่คุณมีนั้นนะครับ สามารถถอนได้กี่บาทนะครับอย่างเช่น คุณมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน คุณก็สามารถถอนได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนเท่ากับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ บาทนั้น สองพันแปดร้อย คะแนน ห้าสิบ บาทที่ผมจะถอนวันนี้ก็คืออยู่ที่ เจ็ดร้อย เจ็ดพัน คะแนนด้วยกัน สองร้อย บาทต้องใช้คะแนน สองหมื่นแปดพัน คะแนน แล้วก็สูงสุดอยู่ด้วยกัน ห้าร้อย บาทต้องใช้คะแนนอยู่ด้วยกัน เจ็ดหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่งการที่เราจะหาคะแนนนั้นนะครับ มีฟังก์ชันไหนบ้าง หนึ่ง ฟังก์ชันของ Home แล้วก็ฟังก์ชันของการเชิญนะครับ มีแค่ สอง ฟังก์ชันนี้ มาดูฟังก์ชันของ Home ก่อนนะครับ หรือฟังก์ชันบ้านเนาะ ฟังก์ชันนี้นะครับจะมีการหาคะแนนจากตรงนี้นะครับ เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าเราต้อง activate now ก่อนนะครับ แล้วก็อนุญาตการเข้าถึงการใช้งาน แล้วก็จากนั้นก็จะเด้งแบบนี้นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันนับเวลาย้อนหลังให้เหลือศูนย์ก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะ หลังจากที่ระบบนะทำการนับเวลาแล้วก็จะขึ้นคำว่าตกลงไปนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเข้าในแอปเมื่อกี้เข้าไปใหม่นะครับ เรียบร้อยทุกคนนะก็จะขึ้นว่า play earn withdraw เล่นแล้วก็สร้างรายได้นะครับ แล้วก็ถอนเงินนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องโหลดมา เพื่อเราจะเล่นแล้วก็สร้างรายได้ ซึ่งแอปเหล่านี้นะครับ เขาเขียนว่าเล่นเพื่อไม่หนักเนาะ แล้วก็เรามาดูนะว่าแอปไหนเขาให้เยอะกว่านะครับ แอปนี้จะให้แค่ ห้า คะแนน ส่วนแอปนี้จะให้ สิบห้า คะแนน เล่นเวลาเท่ากันแต่ได้คะแนนแตกต่างกันแน่นอนนะ เราต้องโหลดที่ได้รับคะแนนเยอะที่สุดก็กด Play Now ตรงนี้ไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็พอมาที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะ เขาบอกว่านะครับ ไปที่ Star Coin ใหม่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะ Star Coin บอกว่านะครับผมนะตรงนี้นะก็ต้องดูนะครับว่าเขามีเงื่อนไขหรือเปล่าว่าต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะ description นะครับ อ่า แล้วก็ reward นะครับ อันนี้เนาะ ซึ่งเท่าที่ผมดูมานะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับ เราก็สามารถกดติดตั้งตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้ทางแอปพลิเคชันทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนที่เราจะหาเงินนะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ โอ้โห มันต้องใช้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิกเลยทีเดียวนะครับ ผมขออนุญาตทุกคนนะ ไม่โหลดแอปนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานในส่งคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะ เราก็ไปหาแอปอื่นนะ อย่างเช่นแอปอื่นๆที่มีชื่อว่า เอ่อ Fidget Toy สาม ดี ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ Play Now นะครับ เราก็สามารถที่ไปกดดาวน์โหลดแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น Rapid Racer นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาให้เรานะเปิดแอป แล้วก็เล่นเกมติด สองเกมติดต่อกัน ต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ แล้วก็ Search My Phone น่าจะได้อยู่ที่ สี่ร้อย คะแนน อันนี้ สองร้อย คะแนนเนาะ Search My Phone ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้เรานั้นเปิดแอป ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นเช่นเดียวกันนะครับผมนะ อ่า แล้วก็ อ่า Plank อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Candy Schuster นะ ก็เป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นเหมือนกันตรงนี้นะครับ เราถึงจะสามารถทำได้เนาะ ส่วนอันนี้คือเป็นการรับเงิน เจ็ดสิบ บาททุกวัน เป็นการทำภารกิจนะครับ เราก็กดเปิดไป แล้วก็กดดี จากนั้นกดถอนเงิน แล้วก็ไปแชร์ลงกลุ่มกดแค่แชร์อย่างเดียวนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกดนะ ไปกดที่ว่างๆแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะ อ่า มันไม่ขึ้นนะ ในส่วนรอบนี้นะ มันบั๊กของข้างก่อนเนาะ เรากด Telegram ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกมาทุกคนนะ แล้วก็มา Star Coin ใหม่นะครับ ผมนะ ก็จะเป็นหนึ่งนะ หกหกจุดเก้าสอง นะ อ่า Telegram ต่อนะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ หกหกจุด อันนี้เป็น หกเจ็ด แล้วทุกคน หกเจ็ดจุดเจ็ดสี่ นะครับ ที่เหลือก็เราต้องหานับให้ครบ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เราถึงจะสามารถถอนได้ เราก็กดเชิญเพื่อนได้ต่อไปได้เลยตรงนี้นะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับผมนะเขาก็จะบอกนะเวลาว่าเหลือเวลาประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหละหนึ่งวันเนาะเขาให้เวลาเรา หนึ่ง วันนะในการสะสมเงินให้ได้ เจ็ดสิบ บาทตรงนี้ทุกคนนะถ้าหากว่าทันก็สามารถกดถอนเงินได้นะครับต่อมาคือได้รับเพิ่มเติมนะครับเมนูนี้หรือฟังก์ชันนี้เป็นเกี่ยวกับการทำ offer ทุกคนนะก็จะมี offer ของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถที่จะมาทำได้ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ต่อมาคือ ซี พี เอ็กซ์ Research เป็นในส่วนของงานทำแบบสอบถามนะครับ ซึ่งตรงนี้นะเราก็รอให้ทางเขานะสุ่มแบบสอบถามมา อันนี้คือแบบสอบถามทั้งหมดนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับผมนะเลือกที่มีดาวเยอะแล้วก็มีเรตติ้งเยอะก่อนนะครับผมต่อมาก็เป็นในส่วนของ Time War นะครับอ่านี่ทุกคนนะ Time War ก็เราต้องล็อกอินก่อนนะครับเราถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้กับ Time War นะครับผมแล้วก็ต่อมาคือแอปเพิ่มเติมที่ แอปเพิ่มเติมเพื่อรับเงินสดอันนี้คือเป็นแอปที่เราสามารถไปดาวน์โหลดเล่นต่อได้เพราะว่าเป็นแอปในเครือข่ายเดียวกันกับ Starcoin นะครับก็นี่คือประวัติการถอนเงินล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ จำนวนอยู่ที่ สิบ บาท วันนี้เราจะถอนที่ ห้าสิบ บาทนะครับก็เมื่อเราสะสมคะแนนได้พอสมควรแล้วแล้วก็สามารถถอนได้แล้วเราก็กดถอนไปแล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลเบอร์ True Money Wallet ของเราที่เราจะรับเงินมา ห้าสิบ บาทนะครับถ้าถูกต้องกดถอนเลย นะครับจากนั้นก็กดยืนยันไปแล้วก็รอนะครับรอให้เงินเข้ามาอย่างเดียวนะครับตรงนี้เนาะ โอเคทุกคนนะครับนี่ทุกคนได้เงินเข้ามาแล้วนะครับห้าสิบ บาทนะครับในขณะนี้ทุกคนนะเพิ่งเข้าเมื่อกี้เองทุกคนนะปรากฏว่าแอปพลิเคชันนี้นะครับถอนเงินได้จริงนะครับก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีเงินเข้าไวมากนะครับแอปพลิเคชันนี้ไม่ต้องลงทุนสามารถทำฟรีได้ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากหาเงินฟรีจากหรือไม่ก็หาเงินออนไลน์จากเว็บไซต์จากแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถกดลิงก์ที่ใต้ description นี้แล้วก็ไปดาวน์โหลดฟรีๆฉ่ำๆกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ